กองไฟสอนธรรมะ เปิดเผยธรรมอยู่ไม่มีสิ่งปิดบังอำพราง ขอนไม้แห้งนอนไฟ มอดไหม้เป็นขี้เถ้า ไฟนะคือแสงธรรม สุกปลั่งดังทองรูปพรรณเนื้อดี จุดที่ไรก็แสงนี้แหละไม่มีแสงอื่น จุดติดก็เป็นสีทองผ่องอำไพอยู่ตลอดเวลา มอดไหม้ ไม่ หรือไม่มอด ชีวิตเลือกได้จะมอดไหมหรือไม่มอด แสงไฟคือแสงพระธรรม ร้อน เป็นแสงร้อน แต่ไม่ร้อนในตัวเอง ไอ้พวกที่ทนแสงธรรมไม่ได้แม่งร้อนในตัวเองหมดไอ้นรก โจกเปรตทั้งหลาย โอดครวญเลยอ่ะ ขอนไม้แห้ง ยิ่งแห้งยิ่งแรงเปลวไฟ จิตผู้คนทำตนเป็นขอนไม้แห้งซะบ้าง ไม่ใช่เปียกชุ่มฟองฟอด ลองอดควรอิดอาดอิดอาด ฟองฟอดเอาเข้าขอนไฟ และใฝ่การหลุดพ้น จิตยังเปียกแฉะอยู่เลย เสียดสี บัดสีบัดเถลิง ป่วยช่วย เอาเหยอพยับ เหยอ ยังไม่นอนนิ่งสนิทอยู่กับไฟพเยอพยอง ลำพอง ระวังไฟร้อนจะเผาเข้าไปอีก ไฟเมืองมนุษย์เผาไม่พอ เดี๋ยวไฟนรกเผา แล้วมึงจะร้องโอดควรเดือดร้อนโพธิสัตว์ต้องไปโสให้เขาพวกมึงอีก ทุสะนะโสอีก อวดดี ไม่มีดีจะอวดพอ ธรรมชาติเดือดร้อนปานไหนและไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ต้องไปดูธรรมชาติกว้างแล้ว ธรรมชาติในตัวเองนะเดือดไม่เดือดก็รู้อยู่แก่ตน เถือกพาดพิง เถือกลำพอง หาสุมไฟร้อนนอนทุกข์เข้าไปอีก สนุกนักหรือไง ตราบใดไม่หันกลับเข้าภายในตน ปากยื่นปากยาว ปากหมาเห่าหอนใบตองแห้ง เดรัจฉานยังไม่พ้นภูมิเลย เปรตก็ยังไม่พ้นภูมิเลย เผาเป็นรองเผาเป็นรอง ไม้สดอ่ะเผาเป็นรอง ยางเดือดฟัดเลย ไม้แห้งนะไม่ร้อนหรอกครับ ไม่ร้อง ทำตัวแห้งๆจากตัวกูไว้ แสงธรรมพุทธเจ้าคือแสงไฟจะได้เรืองรอง ไอ้ขี้เถ้านะปุถุชน ไอ้ขี้ธาตุเนี่ยพระอริยะ นอนเป็นขี้เถ้ามากี่ปีแล้ว นอนเป็นขี้เถ้ามากี่ผี นอนมากี่ผีแล้วยังเป็นขี้เถ้า อีผีทั้งหลาย เผามากี่ทีก็เป็นขี้เถ้า ไม่มีความละอาย มันเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นขี้ธาตุมั้งจะได้ไม่อายแม่ธาตุธรณี แสวงหาธรรมะมาโปะกิเลส ไอ้เน่าใน คละคลุ้งเน่าอริยะเขาได้กลิ่นบ้วย กลิ่นมันกลิ่นควันไฟควันไฟ ไอ้คาร์บอน ไอ้พวกคาร์บอนไดออกไซด์ แม่งทำลายออกซิเจน ในตัวมันเอง อยู่ที่ไหนก็เป็นคาร์บอน ทำให้อุดอู้ ทำให้สำลัก ทำให้หายใจไม่สะดวก ทำให้ไม่สดชื่น ทำให้ขุ่นข้องแสบหูแสบตาแสบจมูกแสบปอด ชีวิตนี้ให้มันเหลืองสุกปลั่งมันดังไฟเปลวได้ไหม ชีวิตที่มอดไหม้ลงไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ปล่อยให้ไฟอะไรมันเผาอ่ะ ไฟราคะโทสะโมหะ พูดอย่างนี้คิดว่ากูสิ้นทุกข์ อย่าไปคิด พูดอย่างนี้ว่ากูสิ้นเกลี้ยงก็อย่าไปคิด พูดอย่างนี้ว่ากูโสมมอย่าไปคิด เก็บความคิดไว้กับตนน่ะนะเอาคุยเขี่ยหาตนให้พ้นนอกคิดซะก่อนเอาเป็นเห็นตรงซะก่อนเราค่อยคุยกันเว้ย นั่งอยู่นี่ไม่ได้ด่าใครเว้ย พูดกับคนฟัง ยิ่งแห้งยิ่งสว่าง ยิ่งเพิ่มยิ่ง โชติช่วงชัชวาล ไฟมันไม่ร้อนในตัวมันเอง ไอ้ปัญญาแท้จริงนะมันไม่ร้อนในตัวปัญญาเอง ไอ้จิตพ้นจริงนะมันไม่ร้องโอดโอย แม้เสียงในใจมันยังไม่มีเลย ไอ้ที่มีทั้งหลายเนี่ยเวรกรรมถูกย่างถูกเผา ร้องครวญตามเวรตามกรรม โหยหาอะไรอาวรณ์ พิลีพิไลลำพันธ์ เพ้อเจ้อ เลอะเทอะเปอะเปื้อน มีแต่คราบใครโสโครก เกิดมาทั้งทีไม่สำนึก สำนึกลึกลงในตนเมื่อไหร่แล้ว ธรรมะจะสถิตอยู่ ธรรมะที่บริสุทธิ์ด้วย เปลวไฟก็อิสระด้วยดูนั่น เห็นไหมแสงสีทองอิสระนะ งามจะเกินภาพวาดอีก สวยจะเกินจินตนาการอีก ไอ้แมงเม่าเข้าไฟทั้งหลาย ยอมเป็นฟืนเข้าไฟไม่ดีกว่าหรือตายจากตัวเองแล้วเข้าในไฟพุทธะ แสงสว่างแห่งธรรม จะได้เจิดจ้าในยามมืดมิด ไปที่ไหนก็สว่าง ไอเวรกรรมหนาแน่นไม่กล้าเข้าใกล้ร้อนทุรนทุรายเปรตจันไร เห็นไหมเราไฟมันเย็นน่ะ ร้อนที่ไหนเราไฟอ่ะไฟเองก็เย็นในไฟเองอ่ะ ไอ้พวกแพ้ไฟทั้งหลายนั่นแหละ มึงระวังไฟนรกจะล้อมมึง พูดนี่กระทุ้งเว้ย ไม่ใช่ด่าเว้ย จะบอกด่าก็ใช่อีกเพราะมีเหตุให้ด่าไง ด่านี่ก็เรียกว่าด่าทอ รู้จักไหมด่าทอ ทอมันเป็นผืนเป็นแผ่น คนแท้ไม่ผ่านทุกข์ มันแท้ที่ไหนเล่า ทองแท้ไม่ผ่านไฟทองแท้ที่ไหนเล่า เจอไฟเผาลงก็ไปเดือดพล่านกระเด็นกระดอน กระเซ็นกระสาย อยู่เป็นเปรตซุกไป ซุกชีวิตไปวันๆในเปรตทั้งหลาย ไอ้เนรคุณ เนรคุณต่อธรรมะคือสัจจะแห่งชีวิต ธรรมชาติแห่งความเป็นจริง ในตัวมันเองนั่นแหละ ไม่ใช่ในใครอื่น เห็นภายในตนมันก็เห็นภายนอกตน ไอ้แค่รู้ภายในตนแม่งเสือกไม่รู้ในตนแม่งก็ไม่รู้ข้างนอก ก็บ้วนความไม่รู้อายขายขี้หน้าต่ออริยะต่อบัณฑิตทั้งหลาย เพ้อเจ้อได้หมู่ปุถุชนเปรตหาด้วยกันนั่นแหละ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเอ้ย แม่งชนกันไปทั่ว จะชนกันไปถึงไหนวะ ถึงอบายภูมิสี่มึงไปเลือกกันเลยปะ มึงไปแง่แล้วไม่ต้องเลือกเลยซ้ำไป ต้องดาวไว้ผ่อนไว้กระทำไว้คิดไว้พูดไว้ พระพุทธเจ้าเป็นความรักเว้ย แต่เป็นความรักที่สิ้นรักเว้ย เพราะสิ้นรักจึงสิ้นหลงเว้ย เป็นเรื่องของความสิ้นไป เห็นความสิ้นไปยังไงมาชีวิตเนี่ย อีก 2-3 วันนี่ก็ปีใหม่เข้ามาเหยียบหัวกบาลกันอีก เหยียบจิตเหยียบใจอีก งอกกันหรือเปล่าล่ะ นี่จมสังขาร จมรูปจมนามกันอยู่อีก ระวังความทุกข์จะตีล้อมถึงยุคแยกมวลสารบ้วย พวกทำทีทำท่าร้องตายหาตายโหงกันหมดแล้วค่อยดูเดี๋ยวโหยหวนกันเกลือดเกินหมด เมื่อชีวิตมึงพังลง พุทธเจ้าได้กล่าวไว้เรือนของเจ้าเราลื้อทิ้งลงเสร็จแล้วยังพังเรือนในพุทธเจ้าอ่ะ ไอ้พวกมึงเป็นใครว่าไม่ยอมพังเรือนมึงอ่ะ แม่งวกมือไหว้พระจุดธูปขอพรนำหาอะไรวะ พุทธเจ้าไม่ได้ติดสินบนแบบนั้นเว้ยไม่ได้รับอามิสแบบนั้นเว้ย ให้รู้กันไว้ด้วย ไอ้ประชาชนทั้งหลายไอ้ศาสนิกชนทั้งหลายอ่ะ เกาะยึดกันดีนัก ตึงหนืดเหนียวแน่นกันดีนัก โยงยางโยงใยโยงเยื่อกันดีนัก มันจะโยงกันไปทางไหนอีกอะ โยงภพโยงชาติโยงเวรโยงกรรม โยงใยโยงเยื่อโยงนึกโยงคิดโยงรู้สึก โยงเข้าไป หาคนแน่จริงกับพระพุทธองค์น้อยนิด ไม่ยอมต่อพระพุทธองค์ ดิ้นรนหาบุญกุศล บุญพ่อบุญแม่มึง พ่อมีสองคนหรือไง แม่มีสองคนหรือไง แม่หนึ่งให้ทุกข์เป็นรางวัลแม่หนึ่งให้การพ้นทุกข์เป็นรางวัล แม่หนึ่ง นำไปสู่ความดับเย็นแม่หนึ่งนำไปสู่ความร้อนแผดเผาพ่อเหมือนกันพ่อหนึ่งนำความไปเกิดไม่รู้จักดับพ่อหนึ่งนำไปสู่การดับ มึงจะเป็นลูกพ่อแม่ไหนกันนะ เอาธรรมะพระเจ้ามาสนองกิเลสกันหมด ผสมน้ำหน้ามึง เวลามันเดินไปหมดไป ไฟก็กินขอนไม้ไปหมดไปขอนไม้ก็เกลี้ยงไป ไอ้ที่ไม่เกลี้ยงอะใครอะกับมึงทั้งหลายนะ กูทั้งหลายนั่นแหละไอ้มึงกูกูเนี่ยเผาไม่เกลี้ยง แม่กัดกันชิบหายไปวอด ไอ้เวร ทั้งชาติทั้งประเทศแดกกัดกันชิบหายไปวอด คนไทยกินกันในสัตว์ กินกันหมดสีเดียวกันกินกันแดกกันชิบหายเวรเห็นกันบ้างไหมอ่ะ ไอ้เหลืองก็กินเหลืองไอ้ขาวกินขาวไอ้ลายสีกินลายสี แดกกันเข้าไป ไอ้จันไรทั้งหลาย แผ่นดินแห่งองค์คุณมึงเคารพนอบน้อมสยบลงหรือเปล่า แผ่นฟ้าแห่งการคุ้มครองเนี่ยมึงเห็นกันบ้างไหม สายลมประคับประคองอ่ะเป็นยังไง ให้พออยู่พอกิน แสงไฟกันให้ความอบอุ่นเห็นกันบ้างเปล่า หาพอดีไม่พบและจบเหอะ ไม่ต้องไปหาอะไรแล้วหาเหี้ยหาหงหา เป็ดจันไรที่ไหนจะหาไม่พบพอดีไม่ต้องไปเสือกหาเหี้ยหาอะไรทั้งสิ้นดอก หาพอดีในมึงให้พบ ในชีวิตมึงจะได้จบเป็น สากลโลกเขาจะให้ส้นตีนแล้วไอ้เวร ทุกองคาพยพแห่งธรรมเขาหงายหลังหงายหลังตีนกันหมดแล้วเขาเงื้อกันหมดแล้วไอ้เปรต หาความพอดีไม่พบสมดุลชีวิตไม่มีไอ้พวกเสียศูนย์ ไอ้หลงไม่พอหลง หลงก็ไปเอก ให้มันไปที่สุดท้ายนุ่น ให้มันที่สุดท้ายนุ่น
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่ หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย